ทุกคนอยู่บ่อน้ำพุร้อน <laughs> เขาบอกว่ามีสีเอ่อ สีฟ้า สีฟ้าอุ่นๆ อันนี้ร้อนๆแบบอื้อหือสำหรับคนไทยนี่มันร้อนมากเลยนะ มันก็จะเป็นอ่าที่บ่อน้ำพุร้อนนะคะ ก็จะมีเป็นสี แต่ละบ่อเขาก็จะมีสีให้จะเป็นสีส้มสีฟ้านะคะ แล้วแต่ว่าแต่ละบ่อมันก็จะมีความระดับความร้อนที่ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะร้อนกว่าบ่อสีฟ้าที่แรกเดี๋ยวอ้อมลงสีฟ้าก่อนอ้อมว่าร้อนมากแล้ว อันนี้ร้อนกว่าอีก อันเนี้ยร้อนกว่า <laughs> ฟีลเหมือนตอนหน้าร้อนบ้านเราเลยอะ ไกด์บอกว่าที่นี่เป็นบ่อน้ำพุร้อนของเอกชนนะคะทุกคนก็จะมีอยู่ใกล้ๆกันข้างเคียงตรงนี้เนี่ยจะเป็นของอบตแต่อันนี้คือของเอกชนค่าเข้าก็จะแพงกว่า นิดนึงอันนี้เดี๋ยวอ้อมจะย้ายบ่อแล้วโอ๊ยร้อน <laughs> ร้อนร้อนร้อน ย้ายไปตรงนู้น เราต้องหิ้วกระเป๋าไปทุกที่นะคะ เพราะว่าในกระเป๋าเรามีตังค์เยอะ โอเค อ่ะ มันก็จะมีสีต่างๆ มันจะมีสี เอ่อ เดี๋ยวอ้อมจะให้ดู จะมีสี ส้ม อาจจะมีสีฟ้าก่อน มีสีฟ้า ไม่ค่อยร้อน สีส้ม อันนี้ก็จะร้อนขึ้นมาหน่อย แล้วก็สีแดงร้อนมากๆ อ้อมลงสีฟ้าแล้วก็สีส้มละ เหลือสีแดง เดี๋ยวลองลงสีแดงก่อน ถ้าสีแดงนี่คือคงจะสุกอะ โอ้ยหายเอ้ย สีแดงนี่ร้อนแบบประมาณ feel แบบว่า น้ำชงกาแฟ <laughs> ประมาณนั้นเลยมันร้อนมากจริงๆ ร้อนร้อนร้อน <laughs> อ้อมร้อน เกือบสุกเมื่อกี้ <laughs> ลงบ่อแบบสีแดงอะเกือบสุกเลยมันร้อนมาก สำหรับเรานะ คนไทยนะ แต่ต่างชาติชอบจัง ดูสิ แช่กันใหญ่เลย อ่ะโอเค ก็คือบ้านเขามันหนาวอะเนาะ อืม นี่ร้อนประมาณแบบ ชงกาแฟได้อะ
They built this.
ต่างชาติชอบมากนะคะ เพราะว่ามันร้อน ส่วนเรา <laughs> รู้สึกว่ามันร้อนมาก แต่พอขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าแบบสดชื่นดีนะคะ เป็น เป็นแบบน้ำที่ร้อน ร้อนฟีลเหมือนประมาณที่แบบว่าช่วงหน้าร้อนของเราแล้วเราลงน้ำร้อนๆนั่นแหละแบบนั้นเลย แต่พอขึ้นมาแล้วมันรู้สึกสดชื่น ไกด์บอกว่าให้ลงไปสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็ขึ้นนะคะ พักก่อนแล้วก็ดื่มน้ำแล้วก็ค่อยลงไปใหม่นะคะ อ่า สำหรับชาวต่างชาติแต่สำหรับชาวไทยอย่างเรานะคะ เราชินกับอากาศร้อนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเราจะแช่น้ำร้อนได้นานแค่ไหน ก็จะช่วยในเรื่องของสุขภาพ อย่างเช่นคนที่เป็นความดัน คนที่มีปัญหาสุขภาพต่างๆ อันนี้จะช่วยนะคะ บำบัดได้ นี่ก็คือน้ำพุร้อนนะคะ ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ